I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need love me, hey, hey. Cause I love I cannot buy it.
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีด้วยกัน สาม ข่าว มาให้ทุกคนได้รับชมกันครับ และจะมีคอมเมนต์แฟนบอลชาวอาเซียนบางส่วนที่มีความรู้สึกต่อข่าวเหล่านี้ให้ทุกคนได้รับชมกันอีกด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามากันที่ข่าวที่หนึ่งเลยครับ นักฟุตซอลทีมชาติไทย มูฮัมหมัด อุสมานบูซา เซ็นสัญญากับสโมสรฟุตบอลแบล็คเพิร์ลด้วยสัญญา สอง ปีนะครับ เดิมทีแล้วนะครับเขาอยู่ทีมชลบุรีบลูเวฟที่ประสบความสำเร็จนะครับ เพิ่งคว้าแชมป์ฟุตซอลไทยลีกครั้งที่ สิบเอ็ด ได้ไม่นานไปนะครับ การเซ็นสัญญาครั้งนี้นะครับ ก็สโมสรก็ตัดสินใจจะส่งอุสมานมูซาเนี่ยครับไปยังโปรตุเกสนะครับเพื่อเข้าร่วมการทดสอบฝีเท้ากับสโมสรเบนฟิก้า และหลังจากข่าวนี้นะครับเรามาฟังคอมเมนต์บางส่วนกันครับ แฟนฟุตซอลจากติมอร์คนนี้นะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า โอ้ ไปเบนฟิก้าเลยเหรอเนี่ย เมนต่อไปครับ คุณเป็นคนมุสลิมที่ยอดเยี่ยมมากจากอินโดนีเซีย ต่อไปครับ ไอดอลของฉันในประเทศไทย เขาเป็นชาวมุสลิม ฉันรักอุสมานและสุภชัยจากอินโดนะครับ ต่อไปครับ ยินดีด้วยจากอินโดนีเซีย เขาหน้าตาเหมือนชาวบราซิลเลย หลังจากเมนนี้นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ว่า เขาลูกครึ่งไทยกาหน้าเพื่อน เมนต่อไปครับเป็นคอมเมนต์จากเวียดนามนะครับ ฉันลองจินตนาการว่าวันหนึ่งมีผู้เล่นอย่างอุสมานอยู่ในทีมเวียดนาม เมนต่อไปครับ เยี่ยมมากไทยแลนด์จากเวียดนาม แล้วก็มีชาวเวียดนามคนนี้นะครับ มาคอมเมนต์ติดตลกไว้ว่า มูฮัมหมัด เขาควรเล่นในลิเวอร์พูลนะ เพราะว่ามีมูฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่ที่นั่น เมนต่อไปครับ มูฮัมหมัด ชื่อเขาเป็นมุสลิม ต่อไปครับ นี่มันกรีนวูดจะชัดเลย เมนต่อไปเลยครับ ชาวเวียดนามคนนี้ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า หน้าเขาเหมือนกับกาเบรียลเจซุส แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ว่า สเตอร์ริงบวกกรีนวูดบวกเจซุส เมนต่อไปเลยครับ ยินดีด้วยมูฮัมหมัดจากอินโดนีเซีย นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ และเราไปกันที่ข่าวที่สองเลยครับ ก็ทางสื่ออาเซียนนะครับ ได้ตีข่าวไว้ว่า รูปแบบใหม่สำหรับลีกหญิงไทย ลีกหญิงไทยจะมี สอง ดิวิชั่นได้แก่ ดิวิชั่น หนึ่ง แปด สโมสร เล่นแบบ สอง รอบแบบเย้าและเยือน และสโมสรสามารถลงทะเบียนผู้เล่นต่างชาติได้ และสำหรับในลีกที่สองครับ ก็จะมีด้วยกัน แปด สโมสรเหมือนกันเลยครับ ก็หลังจากที่ชาวอาเซียนได้ทราบว่าลีกหญิงไทยนะครับ จะจริงจังกับลีกฟุตบอลหญิงมากขึ้นนะครับ และเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนบางส่วนกันครับ โดยท่านนี้นะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า น่าทึ่งสำหรับประเทศไทย พวกเขาจริงจังกับการพัฒนาฟุตบอลของพวกเขาจริงๆ เป็นต่อไปครับ ลีกหญิงอินโดนีเซีย หรือลีก้าหนึ่งยังคงฝันที่จะเริ่มลีก ต่อไปครับ เริ่มต้นสู้อนาคต นี่ก็เป็นเมนบางส่วนนะครับ ที่ชาวอาเซียนได้คอมเมนต์มานะครับ และไปกันที่ข่าวที่สามเลยครับ ก็ข่าวนี้นะครับมาจากสื่อทางอาเซียนนะครับ โดยตีข่าวไว้ว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ขยายสัญญาโค้ชมาโน่โพกิ้ง จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่เขานำทีมชาติไทยคว้าถ้วย เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ได้ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์กันครับ ซึ่งข่าวนี้นะครับถือว่าเป็นที่สนใจในอาเซียนพอสมควรเลยครับ ก็มาที่เมนต์ที่หนึ่งเลยครับ เกมไทยภายใต้มาโน่โพกิ้ง ถือเป็นอะไรที่พิเศษมาก แต่ทีมอินโดของผมเล่นได้ดีแค่กับไทย และระดับอาเซียนเท่านั้น หลังจากผ่านเข้ารอบเอเชียนคัพก็จะกลับสู่การตั้งค่าโรงงานอีกครั้ง หลังจากเมนนี้นะครับ ก็มีคนมาตอบว่าเหมือนพ่อครัว มาโน่โพกิ้งมีส่วนผสมในการทำอาหาร มีสูตรที่ดี อุปกรณ์ที่ซับซ้อน แต่ถ้าชินแตยังมีวัตถุดิบเช่นนี้ ก็ยังคงเป็นส่วนผสมที่ดีกว่านี้ ฉันสับสนเกี่ยวกับสิ่งที่โค้ชทำกับโพกิ้ง เป็นต่อไปครับ ยินดีด้วยกับโค้ชมาโน่ และขอให้คนไทยโชคดีจากอินโดนีเซีย ต่อไปครับ อันที่จริง เขาฝึกซ้อมตามปกติ เพียงเพราะผู้เล่นทุกคนมีประสบการณ์ ดังนั้นมันจึงง่ายที่จะทำงานเป็นทีม เช่นเดียวกับพ่อครัว เขาต้องอุ่นอาหารเย็นเท่านั้น เพราะอาหารพร้อมรับประทาน ด้วยเครื่องเทศและรสชาติที่หลากหลาย นักเตะเกือบจะเหมือนกับโค้ชคนก่อนๆ จากอินโดนะครับ แล้วก็มีชาวเวียดนามมาตอบว่า มันเป็นความคิดเห็นที่ดี ต่อไปครับ โดยชาวเวียดนามคนนี้ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย โพกิ้งเป็นโค้ชที่ดีมาก แล้วก็มีคนไทยนะครับมาตอบเมนนี้ว่า เขาไม่เหมือนชาวเวียดนาม เขาเป็นโค้ชที่ไม่ประสบความสำเร็จจากวีลีก แต่ไทยแลนด์ใช้เขาแสดงให้อาเซียนเห็นว่า เขาสามารถทำลายพาร์คอังสอได้อย่างง่ายดาย แล้วก็มีชาวเมียนมามาเม้นอีกว่า ทีมไทยภูมิใจในตัวโค้ชคนนี้มาก แล้วก็มีชาวสิงคโปร์นะครับ มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ประเทศไทยไม่ต้องการโค้ชแต่สามารถคว้าแชมป์ได้อีก สี่ ปีนะครับ เป็นต่อไปครับ ฉันชอบเขาโชคดีมาโน่จากเวียดนาม เป็นต่อไปครับ ขยายสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสาม พลาดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ผมเชื่อว่าชะตากรรมของเขาจะจบลงที่ประเทศไทยจากอินโดนีเซีย เป็นต่อไปครับ ผมว่าไม่เกี่ยวกับโค้ชนะ โค้ชคนนี้แค่โชคดีที่ผู้เล่นไทยฟูลทีม โดยเฉพาะชนะ ไทยล้มเหลวในปี สองพันสิบแปด เพราะไม่ได้เล่นเต็มทีม อากิระนิชิโนะโชคไม่ดีในครั้งนั้น ลองนึกภาพว่าอากิระนิชิโนะยังคงเป็นโค้ชทีมชาติไทย บวกทีมชาติไทยเต็มตัว และมันจะเป็นอย่างไร และจากเมนนี้นะครับก็มีชาวเวียดนามมาตอบว่า คุณควรลดภาพลวงตาให้น้อยลง ต่อไปครับ นักเตะไทยเก่ง โค้ชคนไหนก็ได้ที่คุมไทย จากอินโดนีเซียนะครับเป็นต่อไปเลยครับเพิ่มมาแค่หนึ่งปีเองเหรอต่อไปครับ ทีมฟุตบอลไทยเป็นทีมที่ดีมาโน่ โพลกิ้งเป็นโค้ชที่ดี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งธีราทรบุญมาทันเขาเก่งเล่นแย่กับมือได้ดีมากแมตช์กับฟิลิปปินส์เวียดนามและอินโดนีเซียฉันเห็นมือของเขาปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นคือการประเมินทีมไทยอย่างเป็นกลางที่สุดใน เอ เอฟ เอฟ Cup สองพันยี่สิบ เมนนี้จากเวียดนามนะครับเมนต่อไปเลยครับ แชมป์สกปรกต้องขอบคุณผู้ตัดสิน แล้วก็มีชาวเวียดนามมาแสดงความคิดเห็นว่ายินดีด้วยโพกิ้งเจอกันใหม่นัดหน้า และก็เช่นเดียวท่านต่อไปนะครับชาวเวียดนาม ได้คอมเมนต์ไว้ว่า ผู้ชายคนนี้อ่อนแอ ซื้อกรรมการหาห้า เวียดนามเป็นที่หนึ่งที่นี่เพราะเราผ่านเข้ารอบในคัดบอลโลกมาแล้ว เป็นต่อไปครับตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ประเทศไทยถือว่าการชนะเวียดนามเป็นความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมืองไทยที่ผมรู้จักเขาไม่ใช่แบบนั้น เป็นต่อไปครับยินดีด้วยไทยแลนด์จากเวียดนาม ต่อไปครับ สัญญาหนึ่งปีมันน่าอับอาย โค้ชที่พาไทยคว้าแชมป์แสดงว่าไทยไม่มั่นใจเขาในระดับเอเชีย เป็นต่อไปครับ ไทยเขาดีเกินไป ดีกว่าเราในหลายๆด้าน แฟนๆชาวเวียดนามได้โปรดลดความโกรธและความริษยาของคุณลง เป็นต่อไปครับ ผมหวังว่า ทีมไทยจะติดสินบนกรรมการอีกครั้งเพื่อผ่านเข้ารอบเอเชียนคัพ เขาจะไม่ถูกไล่ออก เป็นต่อไปครับ ขอให้โชคดีมาโน่ ฉันชอบทีมชาติไทยแต่ฉันไม่ชอบและเกลียดธีราทร จากเวียดนามนะครับ ครับนี่ก็เป็นสามข่าวและคอมเมนต์ของชาวอาเซียนบางส่วนนะครับที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ สำหรับใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์ผมได้นะครับและอย่าลืมที่จะกดติดตาม เพื่อที่จะรับฟังข่าวสารต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ